อาจารย์บอกซาเล้งอะ
ซาเล้งน้ำมันมันไม่มี
อาจารย์ผมต้องเดินทางไหนครับ
ซาเล้งน้ำมันมันไม่มี นู่นเดินเดินเดินเข้าไปข้างในเดินเข้าไปข้างใน แดดมาก
จานสีไหนครับ
สีเหลือง
เอ้ยสีเหลืองอาจารย์สีเหลืองพอดี
<laughs>
มอขอครับ
แล้วดูคนอื่นกระเป๋าคนอื่นดิ
คือใหญ่ใหญ่ใหญ่เพราะ
ครับ
วิชาฟาโฮ
ฝุ่นฝุ่นค่ะฝุ่นฝุ่น
เราจะไปต่างประเทศหรือไง <laughs> ทำไมใบใหญ่ เดี๋ยวพาไปขนน้ำ เดี๋ยวช่วยกันเข็นน้ำ ช่วยกันเข็นน้ำหน่อยไป ช่วยกันเข็นน้ำหน่อยไปเมธสุธา
จอดนานที่เข้าว่าไม่ได้
ทีแรกผมว่าจะเอาซันเล้งมา
อาจารย์โจ้ยังถ่ายอีกเหรอความทุลักทุเลของพวกหนูเนี่ย
นี่แหละมันอย่างนี้แหละมันเหมาะแล้ว
อ๋อมันต้องแบบ
ใช่
หน่อยโอเคค่ะ
ต้องอย่างนี้แหละเหมาะแล้ว
ไปหลังไป
activity มาก
เอาใส่คันนี้ด้วยเอาใส่คันนี้ด้วย
อันนั้นเดี๋ยวใส่กองไปจัน
ฮะ
ใส่กอง เอากูให้ตายกันเลยทีเดียว
ไม่เดี๋ยวค่อยมาเอาอีกรอบก็ได้เดี๋ยวมัน
โค้กอ่ะ
เอามาใส่นี้ก็ได้
ผู้ชายเข็นไปนะรอบนี้กูไม่เข็นแล้วนะ
จะช่วยกัน
หนักใจเลยทีนี้
พอแล้วมั้ง
พอแล้วเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันร่วงนะ
ไป
ไปไป
ก็มีคนจับคนนึงเลยได้ไปจับข้างหน้า
เอาไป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  นี่กอง จริงๆจริงๆกองนะถือเอาดีกว่า
ตั้งไปดิ
จะล่วงมัน นอนไปดีกว่า
ว่าเป็นรอยเหรอ ของใครอ่ะ
ของพี่มีนอุปกรณ์ทำมาหากิน
โอ้ ไม่เอาลง ลำโพงอีก
ผมยกด้วย
งั้นก็ต้องตั้ง
มึงก็คว่ำหน้าลงดิ
เนอะ
คว่ำหน้าลง
ช่วยกันยกได้ไหมอ่ะ
ประคองไปก็ได้
ลำโพงมาอีกอันหนึ่งได้
แต่เนอะเนี่ยยกคนสองฝั่งจับได้ฝั่งนั้นจับได้ไหม
เนี่ยลำโพงเนี่ยเดินถือเอาหนึ่งอาจารย์ลำโพงได้แล้วเนี่ย
เอาเหรอเอา
แค่3 อันพอ
ถ้าได้ก็ได้
หรือว่าถ้าไม่ได้ก็ถือ
มีไหมเป็นคน
อันนี้ขาดอะไร
วางเลย
ไอฟิว
ขาตั้งลำโพงอ่ะ
เอาลำโพงอ่ะ
ไม่มีขาตั้งเหรอ
ไอ้ไม่ได้
อ้าวพร้อม เย่อย่างนี้แหละให้เดินนิดนึง
หมดยัง
อาจารย์ได้เข้าไปถ่ายในน้ำตกไหมอาจารย์
ให้เดินนิดนึง
ไปสี่ชั้นระวังรถขยับนะเอ้ยพี่เขารู้ที่จอดแล้วใช่ปะ
เขาจอดตรงไหนเขาน่าจะรู้ดิ เขาไม่รู้หรอ
ไม่ถามเขาเฉยๆ
ถามไหมถามไหม
ไหนอะ
น่าจะเข้าไปได้อยู่
เข้าไม่ได้ค่ะอาจารย์คำนวณแล้วติดเสา
เหรอ เอาเหรอ
เอียงนะ เขาบอกว่าล่วงแมวข้างๆเลยแหละ
เหรอ
มันเป็นสองชั้นไงอาจารย์
อ๋อ
ไอ้คันนึงเพื่อน
เอาไปไปไป
วางไว้ดิเพื่อนมันหนัก
ไปไป
เออเอาวางไปให้เพื่อนเข็นไป
แนวนอน
ไม่มีอะไรอยู่ในรถแล้วนะเพราะว่ารถไม่ได้ไปจอดในโรงแรมเอามาออกมาหมดแล้ว
ไอ้
นี่ไงนี่ไงที่เขาอยู่นี่ไง
ไปเดินเลย
เห็นได้เปล่า
เรียกไม่ฟัง
ตอนนี้ใครอยู่หน้า
โอ้จัง
ซี
ทำไมอาจารย์ไม่กลับมารับหนูอาจารย์ก็ขับเลยไป
อาจารย์โจก็ดี
หนูพูดคนเดียวทั้งทางอ่ะอาจารย์หนูเล่นเกมอ่ะคนเดียวทั้งทาง
เอาไป
วันนี้ออกมากี่โมงครับ
เบสออกกี่โมงพรุ่งนี้ โอ้ยเดี๋ยวค่อยถามพี่เขาถาม
<laughs>
มารับอาจารย์หนูโทร
ไปไปเดินเดินเดิน ขนของเข้าไปที่รีสอร์ทครับทุกคน เหมือนเดินป่านิดนึงประมาณ150เมตร150เมตร
อันนี้หรือพูดแรงหรือเป็นภาระเพิ่มครับเนี่ย เขาไม่จับไว้ก็หล่นอยู่ดีนะ
ไป ค่อยเข็นไป
ดึงมันเร็วเลย ไม่ได้ดึงเลยนะ
เดินไปนิดนึง
อาจารย์
แม่บ้านกำลังรออยู่เลย
รู้แป๊บนึง ถาม
ไปเดิน
เดี๋ยวไม่ balance
แต่มีน้ำให้เล่นนะ
ต้องซื้อโค้กอีกขวด
รู้แล้วว่าทำไม
ก่อนที่จะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมาสองคนอ่ะ
แล้วเอาใครเข็นไม่เอาเอานกเข็นโถ
ไม่เลยออมแขนยังไงโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไร
มึงไม่ไอ้นี้วะมึงไม่ช่วยเพื่อนมันอ่ะ
ไม่แล้วทำไมมึงไม่รีบเลยเอาของไปเก็บแล้วมาช่วยเพื่อนขนน่ะ โถขอบคุณนะ
ตรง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 เดินตรง
ตรงไปเราตรงไปข้างหน้า
คนละล้านคนละล้าน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เดี๋ยวผิดที่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เจ้าของรีสอร์ทใช่ไหมป้าเหรอ
อาจารย์อะไร เฮ้ยอาจารย์ค่อยๆมันจะกระเด็นเดินลอยตัวเลยไม่ช่วยเลย รายงานรายงาน
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยนิดนึง
อาจารย์ เอาโน้ตบุ๊กมาให้อาจารย์ลองค่ะโอ้ยเหี้ยเตี้ยเลยอะ
เอาไป นี่เข็น
เร็ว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 ซ้ายซ้ายซ้าย
ไอฟิวโอ้ยฟิวรีบไปกินไปจ่ายตังค์ฟิวรีบไปจ่ายตังค์กูลืม
สัมมนาครับทุกคน เคียงวาริน ขัวขัวขัว
รอบที่แล้วผมพักที่นี่อาจารย์
พวกหนูมากเลยอ่ะ
นี่ไง นี่เลย ถึงแล้ว
ถามชมดีว่าเดินมาสบายไหมถามชม ชมเดินมาสบายไหม
นี่ไง เราแทบจะเหมาเลยมั้ง ใช่ไหม เออเหมามันก็ได้หมดเลย
อาจารย์โจ้แนะนำมาไงแล้วได้ถูกด้วย
จริงปะ
ด้วยใช่ค่ะ
เห็นไหมเขามี welcome drink ให้ด้วย <laughs> welcome drink
อาจารย์จะ welcome drink แต่หัววันเลยอาจารย์
เดือดจัดยิ้ม
อาจารย์จะ welcome
มี welcome drink ด้วย วาลินหนึ่ง นี่ถึงที่พักที่หมายทุกคนเดี๋ยวชม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมน้ำด้วย เป็นไงนี่เห็นไหมมันทำให้เราได้ทำกิจกรรมเดินร่วมกันเห็นไหม เออ ถึงที่หมายถึงที่หมาย ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ถึงที่หมาย ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วทำไมไปมุดอะไรมาเนี่ย ฮะเสื้อไปมุดอะไรมา
เดิน
ฮะ
มา7 ชั้นนะครับ
ไปมุดอะไรมาเสื้อ เป็นไงน้ำพอจะลงเล่นได้ไหมเนี่ย
น้ำนิ่งเกินครับอาจารย์ไม่หนุกเลย
เฮ้ย ระวังระวัง น้ำพอจะลงเล่นได้ไหม
ก็เล่นได้แต่น่ากลัวอาจารย์ไม่รู้อะไรข้างล่างอ่ะ
ไม่มีอะไรมั้ง
มีไหม
ไม่มีต้อง
มีแต่
ตรงเนี้ยตอนเนี้ยไม่น่าจะได้ตรงนู้นน่าจะโอเค
อาจจะมี
อาจารย์ถ้ามีต้องให้น้องลงไปดูครับมันก็มีเอง
จะมีแค่จระเข้
แต่น้องก็รู้ไงมันมี
เราก็ไปนู้นไง เขาไปเล่น
ไม่รู้ว่าตรงต้นมะพร้าวน่านั่งจัด
นะ
ต้นมะพร้าว
ใช่ไหม
นั่งอยู่มีอะไรงับงับหางขา
งับเนาะ แสดงว่าเราเหมาหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เหมาหมดเลย
เหมาเลย
มองให้มีส่ง
ก็น่าจะทุกหลังมั้งแล้วก็นอนหมด พักผ่อนก่อน
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์
อันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมาก
อยาก
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้นะดูลูกศิษย์ผมก่อน
นี่ครับ นี่ครับอาจารย์โจ้
นะ
นี่ครับช่างขายพระครับคณะขายพระ
เฮ้ยนายห้าง
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ซ่อมนาฬิกาด้วย ซ่อมนาฬิกาด้วย เติ้ลซ่อมนาฬิกาเรียบฮะ
ผมว่าตอนเย็นๆอากาศน่าจะดี อากาศน่าจะ work เลย
อยากให้หนาวๆอาจารย์ตอนนี้มันร้อน
เตรียมของมาไงก็อยากได้หนาว
จริงสาวเสื้อหนาวน้องอุ่นๆมา อ้าวฝาไปไหนแล้ว
เพื่อเปลี่ยนชุดละ
กับข้าวก็ไม่ได้แพงนะเห็นไหม เห็นไหม กะเพราเนื้อ50 บาท
ไม่มีตังค์ครับอาจารย์
ฮะ
ไม่มีตังค์ครับ
ข้าว
กะเพราอะไรไก่กระเทียม500ไปแล้วอาจารย์
กินกุ้งแค่นั้นบาท 120ไม่แพง
แพงไหม
กุ้งฝอย
1 2 3 1 2 3
เอากุ้งเต้นมาทำ10 ตัว
1 1 2 3 1 2 3
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
โล 1 2 3 1 2 3
ชมบรรยากาศเพิ่งมาถึงเชียงวาริน
ทุกคนฟังทางนี้นะคะ จะแจ้ง ว่าใครอยู่ห้องไหนบ้างนะคะ
อันนี้กุญแจห้องอาจารย์
ขอบคุณครับ กังหันสองมันอยู่ตรงไหน โอเค จานอยู่กังหันสองนะ นี่ <laughs> เนี่ยเรานอนอย่างนี้สบายเลยอย่างเนี้ยเนี่ย ชมนาทีอย่างเนี้ย มันมีระเบียงตรงนู้นด้วยไง
น้ำ กระโดดไปลงน้ำโดดลง
กำลังจะแจก ที่พัก อาม
เดี๋ยวพี่จะแจ้งรายละเอียดเข้าห้องพักนะคะ
ฮะ พูดอะไรนะ โอ้โห
เดี๋ยวพี่จะปล่อยไปที่ห้องพักนะคะ ไปเก็บของ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วมาเจอกันทำกิจกรรมตอน2 บ่าย 2 ครึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะมารวมกันตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดที่พวกพี่บอกว่าให้เตรียมมา เป็นพร้อมเปื้อนเสื้อดำค่ะ
เสื้อดำไม่มีนะเสื้อกีฬามา
ฟังนะคะฟังนะคะจะประกาศชื่อห้องแล้วค่ะ
รบกวนทุกคนฟังอันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นแยกห้องนอนของทุกคน ค่ะพูด
กำลังแบ่งห้องนอนกัน
คุณ อนุวัฒน์ค่ะ ITM ปี1
อนุวัฒน์
มายืนตรงนี้เลย
อนุวัฒน์ปีหนึ่ง
บ้านชื่อเสียงน้ำชั้นล่าง แล้วก็กร วิษณุ
นวกรวิษณุมาแล้วลูก
นวกรวิษณุ
ค่ะ วัลนนท์บุญคุ้ม ITM ค่ะปี1
วัชรานนท์
ผู้ชาย ITM ทั้งหมดมาตรงนี้เลยค่ะ
มาเลยครับมาเลยมารับกุญแจ
แล้วก็คุณสรวิทย์กับนภพลนะคะ
สรวิทย์
ปี3อยู่กับน้องปี1ค่ะ
สรวิทย์นภพล
ชื่อห้อง เสียงน้ำชั้นล่างค่ะ มารับกุญแจด้วยนะคะพี่คะ
รับกุญแจด้วย ถ่ายคลิป รับกุญแจด้วยครับ
ฝากคุณนภพลกับคุณสรวิทย์ดูน้องพาเดินไปที่ห้องด้วยนะคะ
ไปเอาพี่น้องทานพี่ไปอ่ะ ขนของไปเลย เอาขนของไปเลยค่ะขนของไปเลยเอาคนที่หนึ่งก่อนไปเลย เอาสรวิทย์เร็วๆสิไม่ต้อง
ทางขวามือทางนี้ค่ะ คุณนภพลกับสรวิทย์พาน้องไปด้วยนะคะ เร็วๆนะคะ แล้วก็ห้อง เสียงน้ำชั้นบนเป็น ผู้ชาย ICT ทั้งหมด มารับกุญแจทางด้านนี้ด้วยค่ะ
เสียงน้ำเสียงน้ำ
ปลื้มรับกุญแจไป เสียงน้ำฉัน
คุณปื้มรับไปแล้วนะคะกุญแจ ทางขวามือค่ะขวามือ
ขวามือ ขวามือ
น้องคะมารับกุญแจ น้องตาลขวามือขวามือนะคะ ไม่รู้ตรงไหน อาจารย์อยู่ใกล้มันจะเก่ง ผู้ชายแค่ของเราเหรอมีคนอื่นบ้าง โอเคค่ะตะโกนนิดนึง
อะไรอ่ะโน้ตบุ๊กเหรอ
แล้วก็ฟังทางนี้ก่อนนะคะ
อ๋อ
บ้านปลูกฝันปี2 ITM ผู้ชายทั้งหมดมารวมกันตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปี4ด้วยนะคะพี่วัดพี่มีนพี่ทาม เบาๆก่อนนะคะ
อยู่ตรงนี้มั้ง เนี่ย
ไปบ้านเลยนะปลูกฝันทางไหนคะ ปลูกฝันอยู่นี่ค่ะไปปลูกเลยไปเลยนำทีมมาลูก พี่เขาด้วยพี่เขาด้วย ไปค่ะลูกไป พี่เขาด้วยนะ
แล้วก็ ฟังทางนี้ก่อนนะคะ บ้าน VIP เป็นผู้หญิงปี1ปี2ปี3แล้วก็ ICT ทั้งหมดอยู่ด้วยกันค่ะ ค่ะ
เหมาทั้งหลังนะฮะ
เป็นผู้หญิงหมดเลยค่ะ
เหมาไปทำความสะอาดด้วยนะครับ
VIP ไปค่ะ เออไปเลยผู้หญิงอ่ะ
ออกมารับกุญแจด้วยค่ะ
ไปเด้ไปเด้ รับกุญแจ รับกุญแจด้วย
อยู่ร้านกาแฟมา4 ร้าน อาจารย์นี่เลยครับ เที่ยวคนเดียว
เราพักอยู่ห้องไหน
อย่าลืมนะคะ
เขาพาไปไหนก็ไป
บ่าย 2:30มาเจอกันตรงนี้นะคะ
ห้ามเลทนะห้ามเลทนะบ่าย 2:30นะ
แยกห้องแยกห้องก่อน
ใครมาสายโดนทำโทษนะคะ
เข้าห้องพักเก็บของที่ห้องพักก่อน แยกย้ายกันไป
ไม่เอา ไม่เอา จากตัวน้ำก่อนเลย ไม่เอาไป
เฮ้ย
เขียนชื่อผิด